สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษนะโอ้โหใส่เสื้อขาวเหมือนไปวัดมาป่ะเนี่ย
วันนี้ก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ฮะ ไปวัดที่บ้านฮะ
อ๋อ
<laughs> ที่บ้านเราก็สามารถนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาเจริญจิตเจริญใจเจริญธรรมให้สะอาดสว่างสงบได้เหมือนกันละนะโยม
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบอกกันว่าวันนี้ขึ้น15ค่ำเดือน 8 45 ปีก่อนพุทธศักราชหรือเมื่อประมาณกว่า
ครับ
2,560 ปีล่วงมาแล้ว
อืม
เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก
อืม
ก็เป็นว่าที่เรียกว่าพระรัตนตรัยคือองค์ประกอบ3อย่าง
ครับ
ของรัตนะคือแก้ว3ประการคือ 1พระพุทธ
อืม
คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
2พระธรรมคือคำสั่งสอนและก็ข้อ3ก็คือพระสงฆ์ ผู้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
นี่แหละครับที่เรียกว่าวันนี้คือวันอาสาฬหบูชาก็ต้องย้ำว่าอ่านได้ทั้งสองแบบนะครับบางทีภาษาไทยก็ทำลังงงเหมือนกัน
อ่านได้สองอย่างเลยเหรอฮะ
นะครับ อาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชาผมชอบอย่างหลังมากกว่า
อ๋อ อืม
นะครับอาสานี่ก็เหมือนกับอาสาฬหบูชานี่คล้ายแบบภูฏานนะฮะ เราชอบภูฏานมากกว่าคำมันสวยงามกว่าใช่ไหมหรืออาสาฬหบูชาอะไรเงี้ย
เออ แต่อ่านได้สองอย่าง
จะอ่านได้สองอย่างครับ
อาสาฬก็ได้หรือว่าอาสาฬหบูชาก็ได้
ใช่ครับแต่ไม่ว่าจะอ่านอย่างใดก็แล้วแต่ก็อย่าลืมปฏิบัติธรรมนี่ฮะ
อืม
นำโน้มนำใจสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ละชั่วทำดีทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้วบริสุทธิ์
อืม
วันนี้ก็อยากจะพาสาธุชนญาติโยมนะฮะ
ไปไหนฮะ
ไปทัวร์วัดกันดีกว่าเพื่อให้เข้าบรรยากาศ
มา
วัดแรกนะบังเอิญรายการที่ เรานำเสนอผ่านทางสถานีข่าวเนชั่นแชนแนลรายการหนึ่งที่ฮอตฮิตมากตอนนี้นะครับ
ครับ
9 โมงเช้า 30 นาที
รายการอะไรฮะ
วันเสาร์ครับกฤษณะทัวร์ยกล้อครับ
เออ อ
ตือนนี้ฮิตมากดูกันทั้งบ้านแล้วบ้านผมครับ
มอืม อืมอืมอืม ดูกันทั้งบ้านเลยฮะ
<laughs> ดูบ้านเดียว
<laughs> เออ
คือช่วงหนึ่งของรายการนี้นอกจากจะทำหน้าที่รับใช้สังคมประเทศชาติในแง่ของการรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์
อืม ครับ
นะครับหรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนทุกคน
ครับ
ที่ฝรั่งเรียกว่า inclusive design คือการออกแบบสร้างทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่คนทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถใช้งานได้เข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
นี่คือบทบาทหน้าที่สำคัญของรายการนี้และช่วงหนึ่งของรายการนี้เราก็อุทิศให้กับพระศาสนาครับ
อืม
โดยเฉพาะศาสนาพุทธเพราะเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ
ครับ
มีวัดวาอารามมากมายทั่วไทยกว่า 40,000 วัดนะครับเราก็เลยมีช่วงหนึ่งในรายการว่าช่วงดังขลังดี
อืม
นะครับ
นี่
ก็ไปเสาะแสวงหาพระเกจิอาจารย์บ้างพระนักพัฒนาบ้างพระนักเทศน์นักธรรมบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะหรือวัดที่ดีเป็นแบบอย่าง
อืม
ให้กับญาติโยมทั้งหลายไปทำบุญได้
นี่ช่วงดังขลังดี
ดังขลังดี อย่างเช่นนี่นะฮะที่เห็นในภาพนี้ก็เป็น
โอ้
เทปหนึ่งที่เราไปสัมภาษณ์ไปถ่ายทำวัดโพธิ์ทอง
ที่ไหน อ๋อ
ย่านสวนบางมดสวนส้มเก่า
ฮะ
ตอนนี้กลายเป็นสวนหมู่บ้านจัดสรรแล้วครับ
อ๋อ
ส้มไม่มีแล้วครับ หายากเหลือเกิน <laughs> เขตจอมทอง ซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระ เกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่าพระอาจารย์วราแห่งวัดโพธิ์ทอง
อืม
เจ้าของฉายาที่เซียนพระตั้งให้ว่าราชาแห่งครุฑ เพราะท่านทำของขวัญของที่ระลึกให้กับญาติโยมเนี่ยเป็นรูปพญาครุฑไงฮะ
นี่ อืมพระรูปนี้
นี่ฮะภาณะของพระนารายณ์นารายณ์
พระรูปนี้รูปเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่นะครับ แล้วท่านก็พาผมเที่ยวชมโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญ ศาลาธรรมต่างๆ ซึ่งท่านก็พัฒนามา เป็น 20-30 ปี
อืม
ก็ดูฮะมีสภาพปัจจุบันก็อย่างที่เห็นในภาพ แต่ก็ เป็นโครงสร้างการออกแบบแบบสมัยก่อนนะครับ ยังไม่มีการปรับปรุงเรื่องของแบบที่จะเป็นอารยสถาปัตย์ที่จะรองรับกลุ่มวีลแชร์ผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าตำรวจทหารผ่านศึกได้
อืม ครับ อืม
ก็ฝากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพราะว่าต้นตอของปัญหาณขณะนี้ในการออกแบบวัดทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่สำนักพุทธครับ
ครับ
ผมก็เพิ่งทราบนะครับ เพราะว่าวัดเนี่ยเวลาท่านจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารจะสร้างโดยพลการออกแบบเองอะไรเองไม่ได้นะครับ ต้องไปขอแบบจากสำนักพุทธ
อืม อ๋อฮะ
นี่ครับ ทีนี้สำนักพุทธเนี่ยก็แบบโบราณสืบทอดกันมา บอกต่อๆกันมา ยังไม่มีการสังคายนากันใหม่ว่า ยุคสมัยปัจจุบันที่มีผู้สูงอายุล้นโลกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
เราควรจะปรับแบบโบสถ์วิหารหรือไม่อย่างไร
เออ
ตรงนี้สำนักพุทธยังไม่ได้คิดครับ
ครับ
ก็ถือโอกาสฝากในวันที่พระธรรมคำสั่งสอนเบ่งบานทั่วโลกทั่วไทยวันนี้ ให้สำนักพุทธช่วยสังคายนาเรื่องของแบบที่จะใช้ก่อสร้างโบสถ์วิหารทั่วประเทศไทยด้วย
ครับ
ตรงนี้ถือว่ามีบุญหนักศักย์ใหญ่ยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยซ้ำไป
อืมอืม
คือการแก้ไขแบบแปลนโบสถ์วิหารดูฮะจากเดิมมีแต่บันไดอย่างนี้นะครับ ให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นสตรีมีครรภ์เด็กเล็ก ตำรวจทหารผ่านศึกให้คนทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ จะช่วยกันพัฒนาสืบทอดกิจการพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบต่อไปได้อีกนานเท่านาน
อ๋อใช่ใช่
นี่แหละครับผมว่านะครับ วันก่อนที่ไปเจอท่านพระอาจารย์วราก็กราบเรียนท่าน บอกว่าพระอาจารย์เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลูกศิษย์ลูกหาทุกระดับทุกวงการ พระอาจารย์จะช่วยเป็นกำลังสำคัญในเรื่องเหล่านี้ได้ดีมากๆ
พระอาจารย์ว่าไงฮะ
พระอาจารย์ก็บอกว่าเห็นด้วยละโยม
อืมอืม
เราก็จะช่วยกันปรับปรุงแก้ไข แต่ท่านก็บอกว่าหลายรูปเนี่ยนะครับ ผมไม่คุยเนี่ยแบบมาจากสำนักพุทธ
อ๋อโอ้แหม
สำนักพุทธขึ้นกับสำนักนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นต้องไปที่ต้นตอ
ถูกต้องฮะทั้งที่รัฐบาลหลายยุคหลายสมัยก็มีนโยบายในการปลดปล่อย มนุษย์ล้อวีลแชร์ให้ ถูกให้เป็นอิสระจากการถูกขังลืมขังเดี่ยว
อืม อืม
ด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมที่พิการมาตั้งแต่โบราณ
ครับ
เขามีนโยบายในการปลดปล่อยแล้วนะครับให้ออกแบบมีบันไดก็ต้องมีทางลาดถ้ามีทางแคบเอาทางลาดอย่างเดียวก็พอพื้นไม่ลื่น
ครับ
คนปกติมันเดินได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมอืม
โดยเฉพาะวัดเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับที่ฝ่ายนโยบายเนี่ยมุ่งมั่นในการแก้ไขแต่ว่าหน่วยราชการยังไม่ตื่นตัวเท่าที่ควร
อ
นะคืรับ
ม ฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากต้นตอสำนักพุทธ
ถูกต้องครับก็ฝาก
หลังจากนี้ไปแบบที่จะส่งให้แต่ละวัดเนี่ยต้องมีทางลาด
ใช่ฮะเอาไปดูอีกที่ฮะไหนก็ วันพระใหญ่นะครับ
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองที่ไปเมืองกาญก็ไปอีกวัดหนึ่งเป็นวัดที่มีเซียนพระที่มีชื่อเสียงแนะนำมาเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่กลางป่าเขาลำเนาไพรที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนี่วัดนี้ฮะ
อ๋อนี่เหรอฮะ
วัดบางกระแจะนี่ท่านก็อายุจะอาจจะ90นะอายุ88ปีชื่อว่าหลวงปู่ชุบ
ครับ
นี่ยังแข็งแรงเดินนี่พระตามต่างจังหวัดนี่หลายรูปนี่แข็งแรงมากนะครับ
ใช่ใช่
ก็ยังเป็นห่วงว่าวัดที่สร้างโครงสร้างเดิมตามแบบสำนักพุทธเนี่ย มีแต่บันได
อืม
ถือว่าไม่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ
แล้วท่านว่าไงฮะ
ท่านก็อยู่ไปตามสภาพไปทำไงคุณธีระครับผมก็เลยเป็นห่วงท่านว่าแล้วท่านห้องน้ำเนี่ยออกแบบมีราวจับมีอะไรการลื่นการล้มไหมท่านบอกว่าดีลูกศิษย์ลูกหามาก็ช่วยกันทำเพื่อเกิดความสะดวกปลอดภัยดูให้ยังอยู่แบบบ้านๆเลยนะครับนี่น่าศรัทธามากนะครับนี่ฮะ
อืม อ๋อ อืม ที่วัดอะไรนะ
หลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระบ้านๆเลยครับ
เออเออ
ผมก็เพิ่งไปเจอครั้งแรกเมื่อไปกราบท่านได้อย่างสนิทใจเป็นพระแท้อีกรูปหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่ะก็เอามาฝากกัน
เอาละครับ
ในช่วง วันอาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชา
ครับพรุ่งนี้ก็เข้าพรรษา
วันนี้ครับ ใช่ครับ
นะครับหลายๆท่านก็หยุดยาว3วันบ้าง
ครับ
4วันบ้างนะครับก็คือชดเชยวันจันทร์ไปอีก1วันยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะจะเดินทางไปหน้าที่แห่งหนตำบลไหนก็ขอให้ปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ